เรื่องราวเหล่านี้นะครับมันคือเรื่องของบุญสัมพันธ์นะครับมันคือเรื่องราวมันคือเหตุการณ์มันคือเหตุการณ์ที่คุณจะต้องได้เจอ คุณถึงได้ทำนะครับเพราะว่าเรื่องแบบนี้คุณอาจจะไม่ได้ทำกับทุกๆคนเพราะอะไรเพราะว่าไอ้เรื่องนี้ครับมันมีผลสะท้อนก็คือว่าหนึ่ง คือคุณรู้ไงว่าทำแล้วมันได้ความรู้สึกของคุณมันอาจจะเป็นเหมือนความโลภให้ระวังเรื่องนี้อันนี้คือคำเตือนนะ ถ้าเกิดคุณรู้เนี่ยคุณก็จะรู้อ๋อทำแบบนี้มันจะได้แบบนี้เว้ยและการทำของคุณเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นความรู้สึกที่จริงใจ 100% เก็ตไหมครับมันอาจจะเป็นการทำเพื่อหวังผลและผมบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำและคุณหวังผลคุณจะผิดหวัง เก็ตป่ะคุณต้องไม่หวังผลอะไรเลยและการทำแบบนี้คืออะไรนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าคนที่ถูกรางวัลที่1เนาะมันไม่ใช่บังเอิญ ลองฟัง คนที่ถูกรางวัลที่1นะครับหรือว่าโชคดีหรือว่าโอ้โหถูกลอตโต้รางวัลใหญ่นะครับคนเหล่านี้ไม่มีอะไรบังเอิญเลยเขาเคยสร้างเหตุมาก่อนนะถ้าเกิดว่าคุณเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมนะครับกฎแห่งพลังงานคือเขาบอกว่าในโลกใบนี้ไม่มีอะไรบังเอิญเลยการที่เกิดเหตุสิ่งนี้แสดงว่าเขาเคยสร้างเหตุบางอย่างมาก่อนยกตัวอย่างเช่นนะอาจจะเป็นแบบชาวบ้านก็ได้เนาะถูกหวยรางวัลที่1คุณคิดว่าชาวบ้านไปทำอะไรมาบ้างครับถึงถูกรางวัลที่1อย่างแรกซื้อสลากแหละใช่ป่ะไปซื้อสลากมาเนี่ยคืออย่างน้อยเขาก็ทำนะซื้อสลาก หรือบางทีเขาก็ไม่ตั้งใจซื้อนะเดินไปเดินมามีคนหยิบให้แล้วก็อ่ะเอาไปซื้อสักหน่อย ก็เป็นในเวนั้นคือผมเชื่ออย่างนี้มากๆเลยว่า อะไรที่เป็นของของคุณ ก็คือของของคุณคุณจำเอาไว้ อะไรที่เป็นของคุณสิ่งนั้นก็เป็นของคุณเพราะคุณเคยสร้างมันเอาไว้ อะไรที่มันไม่ใช่ของคุณ สิ่งนั้นมันก็ไม่ใช่ของคุณอยู่ดีคุณก็ไม่มีวันได้มาอยู่ดีเพราะคุณไม่เคยสร้างต้นเหตุของสิ่งนั้น เก็ตเรื่องนี้ไหมครับ คุณต้องวันนี้คุณต้องเริ่มสร้างต้นเหตุตั้งแต่เรื่องพลังงานไปเลยคุณถึงจะสามารถทำได้ เก็ตนะคุณต้องสร้างตั้งแต่ตอนนี้เลยตอนนี้ผมไม่รู้หรอกคุณอายุเท่าไหร่แต่คุณต้องเริ่มสร้างต้นเหตุพลังแจ็คพอตตรงนี้ บ่อยๆบ่อยๆทำบ่อยๆนะครับมันอาจจะส่งผลของคุณอาจจะส่งผลในระยะเวลาอีก3ปี5ปี หรืออีกปีหรืออีก10ปีผมไม่รู้ว่ามันจะส่งผลเมื่อไหร่นะแต่ถ้าเกิดว่ามันส่งผลแล้วคุณถูกแจ็คพอตมาทีนึงคุณคิดว่าคุณเปลี่ยนชีวิตไหมครับไหนลองคอมเมนต์หน่อยคิดว่าเปลี่ยนไหมครับ ดังนั้นแล้วการกระทำตรงนี้เนี่ยคุณไม่ต้องคาดหวังเลยว่าเมื่อไหร่มันจะเกิดแต่ให้คุณสร้างต้นเหตุของพลังตรงนี้บ่อยๆทำแบบนี้นะทุกคนอย่างแรกเสพความรู้สึกยินดี ตอนที่คนอื่นเขาถูกรางวัล ทำแบบนี้ก่อน ยินดีให้มันเป็นธรรมชาติอะ ยินดี ในความสำเร็จ big shot คุณจงยินดีซะ ยกตัวอย่างเช่น คุณเจอใครบางคนได้เลื่อนขั้นแบบก้าวกระโดดเพื่อนของคุณยินดีกับเขาด้วยโอ้โหแม่งอันนี้คือสำเร็จ big shot คุณต้องเล่นแบบนี้เล่นกับความสำเร็จใหญ่ๆ เล่นกับความสำเร็จ big shot ของคนอื่นอย่างเช่นวันนี้โอ้โหอยู่ดีแบบ เทรดได้หลายแสนอย่างเงี้ยแบบโอ้โหนี่ก็คือความสำเร็จ big shot ยินดีกับเขาซะ get ไหมครับแล้วมันจะทำให้คุณได้ เก็ตเปล่าเรื่องราวเหล่านี้ผมก็พูดแล้วนะในคอร์สพลังจิตกับการเทรดนะครับ พูดไปแล้วลองไปเรียนกันลองไปเรียนซ้ำดูเนาะใครที่เรียนไปแล้วนะครับไปเรียนซ้ำนะใครที่ยังไม่เรียนลงเรียนได้เลยนะเรียนแล้วเรียนได้เลยนะครับเพราะว่าผมสอนเกี่ยวกับเรื่องทำพลังงานยังไงให้คุณน่ะเทรดได้กำไรเยอะขึ้นด้วยอ่ะใครที่เรียนไปแล้วนะไปดูซ้ำนะอันนี้ดีมากนะครับอ่ะจงยินดีกับความสำเร็จ big shot ของคนอื่น หรืออย่างที่สองนะครับอันเนี้ยผมทำโดยบังเอิญ คืออะไร สอง คือ ช่วยคน แล้ว คนที่คุณช่วยเขารู้สึกได้เหมือนกับเกิดใหม่ มันเป็นยังไงนะครับสมมติผมจะเจอเคสแบบนี้บ่อยๆนะเป็นเคสที่แบบ มาหาผมแบบว่า แย่แล้วหรืออะไรประมาณนี้ประมาณนั้นนะครับผมยกตัวอย่างเคสคนอื่นก็ได้ มันมีนักเทรดคนหนึ่งนะครับที่เก่งมากๆแล้วตอนนี้เขาประสบความสำเร็จในการเทรดมากๆเลยเขาแบบรวยไปหลายร้อยล้านแล้วนะ คือเขาทำพลังงานแบบนี้มาตลอดแต่ว่าเขาไม่รู้ตัวว่าเขาทำยังไงรู้ไหมครับ มันชอบมีคนมาหาเขาเว้ยแล้วก็แบบให้เขาแก้พอร์ตให้ให้เขาแก้พอร์ตให้ลองนึกภาพตามนะคนที่มาปุ๊บแล้วก็แบบโอ้พอร์ตมันแดงเถือกแดงแดงแดงเถือกมาเลย แล้วคนนี้เขาเทรดเก่งแล้วเขาแบบแก้พอร์ตให้แล้วคนคนนั้นก็ชนะอย่างเงี้ยคุณลองนึกภาพนะคนที่จากติดลบนะครับและมีคนมาช่วยแก้พอร์ตให้ชนะแล้วก็ไม่ได้คิดค่าบริการอะไรเลย นี่คือพลังแบบไหนอ่ะคุณลอง feeling ดูคุณลองรู้สึกดู แบบโอ้โหจากติดลบมาแดงเถือก อยู่ดีแก้พอร์ตให้ชนะปึ้งขึ้นมาแล้วแบบเฮ้ดีใจแบบสุดแบบเหมือนเกิดใหม่ไหมความรู้สึกแบบนี้ นึกภาพออกไหม หาแบบนี้ทำ โอเคป่ะเนี่ยช่วยคนแต่ว่าการช่วยแบบนี้คุณไปใน way ไหนก็ได้นะครับถ้าเกิดคุณทำพลังงานแบบนี้เนาะสมมุติคุณยังไม่สามารถช่วยแก้พอร์ตให้กับคนอื่นแบบเหมือนเกิดใหม่ดีๆได้นะครับคุณอาจจะช่วย support ใครสักคนนึงที่แบบ สมมุติคุณก็ดูเขาว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ก็ดูดีนะดูขยันนะ หรือว่า ดูแบบควรจะไปต่อได้นะคุณอาจจะบริจาคเงินให้เขาสักหน่อยอาจจะช่วยเขาสัก10,000หรือ1,000 2,000คุณช่วยเขาและเขาเนี่ยก็ไปต่อยอดจากเงินของคุณได้อะ คุณเห็นอานิสงส์นี้ไหมคุณเห็นผลสะท้อนไหม สมมุตินะคนนี้เขาเป็นคนที่มีสติปัญญานะเขาก็พอจะสู้ชีวิตอยู่นะแต่ว่าเขาไปเจอทางตันเขาไปเจออะไรที่เขาอาจจะล้มแต่คุณยื่นมือไป support เขาสักนิดหน่อยเหมือนกับคุณเป็นน้ำมันหล่อลื่นคุณคิดอย่างนี้เลยว่าคุณเป็นน้ำมันหล่อลื่นนะคนคนนี้มีศักยภาพนะคนคนนี้สามารถสู้ได้นะไปต่อได้นะแต่เขาแค่หมดทุนนะเขาแค่ไปต่อไม่ได้คุณ support เขาสักหน่อยเป็นน้ำมันหล่อลื่น และเขาอ่ะจะขอบคุณคุณมากๆเลยว่าโอ้โหเนี่ยเขาได้ทุนของคุณในวันนั้นนะเขาแบบจากที่เขาอยากจะตายแล้วแต่ว่าเนี่ยเขาฟื้นขึ้นมาได้เป็นเพราะคุณพลังงานเหล่านี้มันเหมือนกับทำให้เขาได้เกิดใหม่แล้วเขามีชีวิตต่อนะแล้วเขาก็ทำดีๆๆๆเขาจะไม่ลืมคุณเลย และนี่แหละผมเคยทำเคสแบบนี้แล้วเขาจะไม่ลืมคุณแล้ววันหนึ่งเขาได้ดีเขาจะมา support คุณแต่ว่าคุณห้ามคาดหวังว่าเขาจะมาทำอะไรกับคุณนะคุณไม่ต้องคาดหวังอะไรเลย ต่อให้มา support เราหรือไม่มา support เราไม่เป็นไรเลยนะครับแต่พลังงานตรงนี้คุณสร้างไว้แล้วมันก็ยังคงอยู่ และมันจะมาสนองคุณในวันไหนนะครับมันอาจจะมาสนองคุณในวิธีการใดวิธีการหนึ่งก็ได้เขาบอกจักรวาลเนี่ยมันมีวิธีการที่แยบยลอยู่แล้วจักรวาลมันมีวิธีการที่คุณคาดไม่ถึงอยู่แล้วบางทีคุณไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมีวิธีการนี้ด้วย คุณไม่เคยคิดถึงมันมาก่อนเลยนะแต่ว่าผลบุญที่คุณเคยทำอานิสงส์ที่คุณเคยสร้างเอาไว้จากการช่วยเหลือผู้คนที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่จากใจที่คุณทำโดยที่คุณก็ไม่รู้หรอกว่าคุณจะได้ผลอะไรตอบแทนมันเป็นแบบเนี้ย สุดท้ายคุณจะได้มาสักทางหนึ่ง นะครับคุณจะได้แบบอะไรที่มันมาแบบ big shot ป้างเข้ามาแล้วคุณก็จะรู้สึกเหมือนเกิดใหม่เช่นกัน ใคร get เรื่องนี้แล้วบ้างเนี่ยคือการสร้างต้นเหตุของพลังงาน สร้างต้นเหตุของพลังงานที่ทำให้ ใครบางคนรู้สึกเหมือนเกิดใหม่ นั่นแหละครับผลลัพธ์เนี่ยมันจะสะท้อนหาคุณวันใดวันหนึ่งคุณอาจจะเทรดเจอท่า big shot เองก็ได้แล้วแบบ run กำไรปุ้งแล้วแบบกำไรเหมือนเกิดใหม่ หรือบางทีคุณอาจจะแค่แบบไปหยิบหวยมาไปแบบชิวๆไม่ได้คิดอะไรมากหยิบมาแล้วแม่งใบนั้นถูกเหมือนเกิดใหม่หรือบางทีคนอื่นอาจจะได้รางวัลอะไรบางอย่างแล้วเอามาให้กับคุณ เนี่ยคือพลังงานแบบ big shot สะสมมาไว้ get ป่ะแต่สิ่งที่คุณจะไม่ได้เลยก็คือคุณทำหวังผลคุณทำเพราะคุณคาดหวังว่ามันจะได้ ไม่ต้องคาดหวังโอเคป่ะคุณต้องไร้แรงต้านไปเลย get ไหมครับเนี่ยทำพลังงานแบบ big shot นะ วันนี้สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือคุณต้องสร้างต้นเหตุของพลังงานเนาะมีสิ่งหนึ่งเกิดมันก็จะส่งผลกระทบต่อสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งไปเรื่อยๆจริงป่ะครับคุณจงสร้างต้นเหตุของมันเถอะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณสร้างต้นเหตุอ่ะเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดเองแต่ที่วันนี้มันยังไม่เกิดขึ้นกับคุณเพราะคุณไม่ได้สร้างต้นเหตุของสิ่งนั้นหรือคุณอาจจะสร้างต้นเหตุอะไรบางอย่างที่ไปขัดแย้งกับการเกิดสิ่งนั้น มันเลยไม่เกิดขึ้น จริงเปล่าเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้คุณเอามานั่งคิดก็ได้ว่าฉันจะสร้างต้นเหตุของอะไรดีจะสร้างต้นเหตุของพลังงานอะไรดี